สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ก็อยู่กับเซลตุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเซลตุ้ยนะครับจะพาไปดูนะครับ ก็จะเป็นรถนะครับ ก็เขาเรียกว่ามันจะเป็นรัวอ่าที่ว่าเป็นตัวพิเศษขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวที่ว่า Phantom Collection นะครับ ก็มันอ่าจะเป็นในรุ่นของ MU-X นะครับ จะมีเฉพาะตัวรุ่นพิเศษขึ้นมาในรุ่นของตัว Ultimate เท่านั้นนะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับก็มีให้เลือกอ่าหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทาอ่าสีเทานะครับ แล้วก็มีเหมือนตัวเก่าเลยสีนะครับ ขาวมุกอะไรพวกนี้ก็เพิ่ม หมื่นสองพัน เหมือนเดิมนะครับ แต่ส่วนที่เพิ่มเข้ามาแล้วราคาที่ต่างอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่นตัวพิเศษนะครับ หรือว่าจะเรียกเป็นรุ่น Phantom Collection ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะได้อะไรที่แตกต่างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า ความพิเศษที่เพิ่มราคามา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ มันจะได้อะไรแตกต่างนะครับ ก็คือในรุ่นนี้มันจะมีเฉพาะในรุ่นของตัว Ultimate ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับซึ่งราคารถนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาท ซึ่งจะเป็นตัวสีขาวมุก Ultimate นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ ในรุ่นของ Phantom Collection คือรุ่นพิเศษนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะไปดูเดี๋ยวฝากนะครับ ก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ ใครที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์นะครับ ไม่ว่าจะแชร์แล้วก็ติดตามในเพจของเซลตุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงเช้าๆนะครับ ก็จะรถลูกค้าก็มาจอดเรียงกันด้านหน้า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ครับผมตอนนี้ก็ผมก็ รถก็จะรอส่งมอบนะครับ ก็คือเนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ซึ่งคันนี้นี่นี่นี่เขาเรียกว่า Phantom Collection ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนั่นเองนะครับ ก็คือถามว่าถ้าเป็นโฉมด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ เป็นโฉมตัวเดิมนะครับ ถ้าสีนะครับจะมีสีขาว นะครับ กับสีเทานะครับสองตัว นะครับ เนี่ยราคาที่เพิ่มขึ้นมา หมื่นสองพัน เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันจะมีความแตกต่างตรงไหน ถ้าให้ดูภายนอกด้านหน้านะครับ เนี่ยครับด้านหน้าก็ยังไม่มีความแตกต่างนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัว Ultimate ทั่วไปในรุ่นของตัวเดิมนะครับ เพราะว่าถามว่ามันมีอะไรเปลี่ยนมั่งเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แต่ผมดูรูปทรงด้านหน้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนสำหรับด้านหน้านะครับ สีสันเหมือนเดิม แล้วก็ตาไฟอะไรเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของด้านข้างนะครับ โอ้ อันนี้ก็จัด ทรงการแต่งเรียบร้อยนะครับ อ่ะผมเห็นแล้วนะครับ ความแตกต่างนะครับ ก็คือส่วนของแม็กนะครับ ลายล้อแม็กนะครับ ลายล้อแม็กจะเป็นสีดำนะครับ อันเดิมมันจะเป็น ดำเป็น two-tone เนาะครีบส่วนของแม็กมันจะเป็นก้าน two-tone นะครับขนาดยางในรุ่นของ Ultimate นะครับก็จะเป็นขนาดส่วนของขอบ ยี่สิบ อยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ล้อแม็กจะเป็นสีดำล้วนเลยเห็นไหมนะครับจะเป็นสีดำล้วนเลย อันเดิมจะเป็นดำแล้วก็จะเป็นครีบตัด milling นะครับ two-tone สองสีนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัดดำในรุ่นของ รุ่นพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษกันแล้วกันเนาะถ้าเป็น Phantom Collection บางทีผมอาจจะพูดไม่ถูกนะครับเนาะอ่ะแล้วก็มาดูส่วนของกระจกนะครับ กระจกก็ยังเป็นเหมือนเดิมรูปทรงราวหลังคาก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคิ้วตัวขอบ หน้าต่างชุบโครเมียมก็มีมาให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้ทำการใส่จานรองมือเปิดเรียบร้อยนะครับ ครอบมือเปิดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ความแตกต่าง โอ้ อะไรเนี่ยนะครับ ทุกคนนะครับลูกค้าดูนะครับ ก็คือสีภายในจะเปลี่ยนใหม่นะครับ จากเดิมของรุ่น Ultimate จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ตัดด้วย two-tone น้ำตาลเข้มๆตรงช่องโซนโซนกลางนะครับ อันเนี้ยนะครับในรุ่นของรุ่นพิเศษนะครับ จะเปลี่ยนเป็นส่วนของสีดำนะครับ เพราะว่ากระแสเรียกร้องของลูกค้าหลายท่านนะครับ อยากได้ภายในสีดำนะครับล้วนๆนะครับ ตัวนี้ภายในก็จะเป็นหนังสีดำนะครับ แบบนี้เลย แต่การเดินด้ายตะเข็บก็ยังเหมือนรุ่นของ Ultimate อยู่ เปลี่ยนแค่ส่วนของหนังให้เป็นสีดำนะครับ แต่ตัวตัวรองตัวเนี้ยนะครับอันนี้ลูกค้าได้สั่ง มาให้แล้วก็ให้ทางผมเนี่ยติดตั้งให้นะครับ เนี่ย นะครับนี่นี่นี่ติดตั้งให้เห็นไหมครับสวยๆนะครับ ก็คือเราก็มีใส่ให้แล้วแหละ ลูกค้าก็สั่งมา กล่องใหญ่เลยแหละ มาให้เราติดตั้งพรมให้นะครับ เบาะก็จะเป็นประมาณแบบว่าสีดำเนี่ยครับ สวยเลยแหละนะครับ เป็นเบาะคูแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับ เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลย ภายในก็จะเป็นดำๆนี่เห็นไหม อันนี้แสงเข้านะครับ ก็จะเป็นดำหมดเลยนะครับ เดินด้วยด้ายตะเข็บขาวนะครับ คอนโซลด้านบนก็เป็นสีดำเห็นไหม นะครับ ด้านบนก็เป็นสีดำ นะครับ แล้วก็พวกเกียร์คอนโซลต่างๆ สีดำหมดเลยเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังดีกว่านะครับ เนี่ยด้านหลังก็เป็นสีดำเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยครับสวยๆ อันนี้ก็ลูกค้าใส่ปูพื้นเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็สั่งเข้ามานะครับ ให้ติดตั้งให้ ก็ที่ชาร์จอะไรก็ยังเป็นเหมือนเดิมในเรื่องของ Ultimate นะครับ ภายในที่เปลี่ยนก็น่าจะเป็นส่วนของเบาะนะครับ สีเบาะนะครับ จะเป็นสีดำหนังสีดำเห็นไหมอย่างเงี้ย แจ่มๆเลยนะครับ ก็ มีแต่ส่วนของหนังที่เปลี่ยนแล้วก็ภายนอกตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของล้อแม็กนะครับ ที่เพิ่มเข้ามา หมื่นสองพัน นะครับให้ผมลองเปิด นี่เซ็นเซอร์ก็มีมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นพรมที่ลูกค้าให้ติดตั้งให้เพิ่มเติมนะครับ ที่สั่งมานะครับ ก็สวยนะ ลูกค้าหลายคนที่ออกไปก็เขาก็ไปติดตั้งเพิ่มเติมกัน หรือว่าลูกค้าคนไหนก็อยากได้ก็ลองทักมาสอบถามดูนะครับ อันนี้ก็เป็นพรมเดิมนะครับ ซึ่งลูกค้าใส่ตัวใหม่เราก็เอาตัวเดิมที่แถมมาก็ลดให้คืนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะครับส่วนของกระจกด้านหลังก็จะมีระบบไล่ฝ้า นะครับ อะไรเรียบร้อยให้หมดแล้วนะครับยางอะไรก็มีมาให้เหมือนเดิมอ่ะแต่ผมปิดนะครับ อ่า โอ้สวยนะ ผมว่าสวยนะครับ ก็คือหนึ่งอะครับเนาะถ้าสมมุติว่า ลูกค้าเนี่ยนะครับ ชอบตัวนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็คือหลักๆนะครับที่ผมดูนะครับ ตัวที่มันแตกต่าง แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาคือหนึ่งส่วนของลายล้อแม็กนะ แม็กจะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ แล้วก็ภายในด้านในก็จะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังก็จะเป็นส่วนของสีดำนะครับ ก็จะเป็นออกแนวสไตล์แบบดำแล้วก็ ตัวนี้นะครับ จะเป็นแม็กดำนะครับ แต่ผมว่าถ้าเป็นทำหลังคาดำอีกเนี่ย ตัดอย่างเงี้ยผมว่าหล่อเลยนะครับ เพราะว่าล้อแม็กมันเป็นสีดำแล้ว ถ้าตัด เป็นหลังคาดำนี่ผมว่าสวยเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ก็คือหลักๆที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่ผมให้ดูหนึ่งก็จะเป็นส่วนของแม็กที่จะเพิ่มเข้ามาสองแล้วก็เป็นเบาะหนัง ด้านในนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ ก็คืออยากดูตัวไหนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เขียนตัวก็ขอบคุณครับ